ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะไม่เล่น Minecraft วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเซิร์ฟหรอก ก็มาโดดตรงที่มันโดดยาก แล้วหลายคนก็โดดไม่ได้ ก็จะมาดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง โอเค ผมก็โดดไปได้แล้ว กว่าจะโดดได้นี่ โอ้โห อย่างนาน นานมากๆ อัดไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ ยากจริงอะ ผมก็ไม่ได้โปรหรอก แต่ผมก็โดดเก่งนั่นแหละ เล่นแมปมาเยอะแล้ว ขนาดเล่นแมปมาเยอะยังโดดยากมากๆเลย ไม่รู้ว่าคนสร้างมันโดดได้เปล่านะ แต่รู้ว่าผมโดดได้ โอเค ก็จะไปดูข้างในกันเลย กลัวตกตรงนี้ เฮ้ย มาถึงแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ผมก็เคยโดดมาได้หนึ่งครั้งแล้ว มีเค้ก ตรงนี้ก็เป็นรูช่องน้ำ โอเค ก็จะมีเค้กเรียงไว้ข้างหน้า รูปฟักทอง ก็มีแค่นี้แหละ ไม่เยอะมาก ก็เสียดายเวลามากๆเลย โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดี